แสบ <laughs> มาดูกันดีกว่าว่าหลังจากเรากัดสีผมไปเนี่ยมันจะเป็นสีอะไร สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับรายการ Wa Sun วันนี้นะครับ เราก็จะมาทำการย้อมผมตามคำเรียกร้องนะครับ ของคนที่คอมเมนต์ไปครั้งที่แล้ว ซึ่งวันนี้สีที่เราจะย้อมผมนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ โดยผมที่เราจะย้อมนะครับ จะไม่ใช่การย้อมผมแบบถาวรนะแบบ ติดไปนานๆ อันนี้ก็คือจะเป็นการย้อมผมแบบสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์อะสังเกตจากตอนนี้นะครับ ก็คือสีผมมาตอนนี้มันก็เริ่มจะออกแล้วออกจางๆ เริ่มจะกลับมาเป็นสีดำแล้ว เพราะว่าสีมันเริ่มออกไปเรื่อยๆแล้ว เพราะว่ามันจะอยู่ได้แค่2อาทิตย์หรือไม่ก็ถึง2เดือนนะ ตอนนี้ก็จะมาดูกันว่า เราจะใช้สีย้อมผมอะไรกันในการย้อมผมนะ อย่างแรกนะครับ ที่ต้องใช้ก็คือ มาดูอย่างแรกกันนะครับ อย่างแรกก็คือนี่ เป็นยากัดผมนะครับทำให้ผมมันจะเป็นสีอ่อนๆทำให้เราเวลาเราย้อมผมด้วยสีหลักของเราเนี่ยมันจะได้สีชัดเจนใช่สีจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สีย้อมผมเป็นทรีทเมนต์นะเป็นสีย้อมผมราคาประมาณ49 บาท หาซื้อได้ที่ตาม 7-Eleven หรือไม่ก็ร้านสะดวกซื้อทั่วไปก็น่าจะมีขายแหละ อันนี้ใช้ประมาณ2ซองนะเป็นไอ้นี่สีจะได้เข้มๆหน่อยอย่างที่3เป็นถุงมือนะครับเป็นถุงมือกันเปื้อนใช้ครั้งเดียวทิ้งสำหรับใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับ ก็ราคา12 บาท หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา ต่อไปก็เป็นถ้วยเอาไว้ใส่ น้ำยากัดผมใช้ถ้วยอะไรก็ได้นะ แล้วก็จริงๆก็ต้องมีแปรงด้วยนะ แต่ว่าเนื่องจากเราเป็น production ที่ประหยัดงบ แล้วก็ไม่มีตังค์ <laughs> เราก็จะ <laughs> ใช้2มือที่พระเจ้าให้มานี่แหละ <laughs> ในการย้อมสีผม ตอนนี้เราก็จะไปย้อมสีผมกันแล้วนะครับ ไปดูเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ทำการฉีกยากัดผม ยาฟอกผมเข้าไป แล้วก็เอาไปเทในถ้วย หลังจากนั้นทำไงต่อครับ
เท
เราเทส่วนที่มันเป็นผงลงไปก่อน
เบอร์ลีน่า
เทเบอริน่า 12% ไปนะครับ ทำไมต้องเป็น 12% วะ
มันก็มีผงแล้วมันก็มีน้ำ
มันคืออัตราการฟอกอะ12 8%แล้วก็อีกอันนึงกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้
เฮ้เมื่อกี้คำหยาบครับ อยู่ในคลิปนะ อยู่ในคลิปนะ ตอนนี้เราก็ทำการเทเข้าไปแล้วนะครับ เทเข้าไปจะได้สีอย่างนี้ ปิ้ง แล้วก็ใช้แปรงสีฟันในการกวนๆมันเข้าไปนะ วิธีกวนๆยังครับ เฮ้ยสะอาดไหม
มันอยาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเซ็นเซอร์ได้
ดูคลิปมันตื้อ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 
ตื้อ กวนสิกวนนะกวนเข้าไปเร็วๆไวๆนำใจมาให้พวกเรา ยีลา และตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการ กวนครีมจน กวนยากัดผมจนมันกลายเป็นครีมแล้วเรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะทำอะไรต่อครับคุณตูนครับ
ใส่หัวสั้นเลยเอาหัวมา เอาหัวมา
<laughs>
ใส่ถุงมือ
ตอนนี้นะครับก็เริ่มทำการใส่ถุงมือก่อนนะก่อนที่ว่าจะย้อมสีผมใส่ถุงมือให้ดีแล้วก็ดูด้วยว่ามันไม่มีรูรั่ว ตอนนี้หลังจากเรากวนครีมเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการย้อมสีผมกัดสีผมกันก่อนกัดสีผมกันก่อน
ถ้ากัดแล้วแป้งไม่ขาว
โดยผู้รับหน้าที่ในการกัดสีผมก็จะเป็นน้องตูน
น้องเท
ของเรา
เขาต้องหั่นใช่ไหม
เออ
โอเค
ข้างหลังไม่ถึง
มันมีเทคนิคในการ นี่ไหมไอ้ย้อม
ไม่อะ แค่
การหั่น
ทั่วแค่นั้น
อ๋อแค่เราก็แค่ทำให้ทั่วใช่ไหมสีกลิ่นแอมโมเนียสุดๆเลยตอนนี้ เหมือนแบบสภาพตอนนี้ก็คือจำมันรำลึกไปถึงความหลังตอนที่เป็นนสทเราก็ไปวิ่งแล้วก็
เป็นหลุม
เป็นลมแล้วก็เอาแอมโมเนียมาให้ดม <laughs> ความรู้สึกมันเหมือนตอนนั้นเลยไหม
อันนี้
น้องครับพี่ไม่ชอบให้ใครมาเล่นหัวนะครับ
น้องเองน้องเอง
ตอนนี้เราก็ได้ฟอกผมเสร็จแล้วนะครับก็จะออกมาเป็นสีนี้ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ต้องทำการ
เอาถุงคลุม
เอาถุงพลาสติกมาคลุมหัวเพื่อที่จะได้ทำอะไรนะ
สร้างความร้อน
สร้างความร้อนทำให้มันได้ไวทำให้อะไรนะ
กัดสีกัดได้เร็วขึ้น
ทำให้สีกัดได้ไวขึ้นนะครับแล้วเราก็ต้องรออีกประมาณ25นาทีนะครับเพื่อที่จะได้ ทำให้มันเพื่อที่จะได้ฟอกสีดำออกไปนะครับเป็นสีอะไรนะ
สีทองสีขาว
สีฟอกสีขาวใช่ โอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าฟอกเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
A few moments later.
แล้วก็ตอนนี้เราก็ ทำการย้อมสีผมเป็นเวลา 25 นาทีแล้วมาดูกันดีกว่าว่าหลังจากเรากัดสีผมไปเนี่ยมันจะเป็นสีอะไร
ออกไหมสีเขียว
หลังจากนี้เราก็จะไปทำการล้างผมแล้วก็
กัดอีกรอบ
ทำ เหมือนขั้นตอนเมื่อกี้ก็คือการกัดสีผมอีกรอบหนึ่งเพื่อให้สีมันสว่างขึ้นนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อไปก็เราดูได้เลย แสบ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับเราก็ทำการกัดสีผมเป็นรอบที่2แล้ว ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะ สีสว่างขึ้นนิดนึงมาดูกันดีกว่าครับว่าสีมันจะเป็นยังไงบ้าง วิ่ง เราก็จะไป ย้อมสีกันเลยดีกว่าไปในขั้นตอนนี้นะครับเราก็ต้องทำการเช็ดหัวให้แห้งก่อนแล้วก็ทำการลงทรีทเมนต์สีผมสีแดงสอง
เกาหลี ไม่นะ ประกาศ
อันนี้
ไม่ใช่ครับ
เมื่อผมแห้งแล้วนะครับก็ เปิดฝา
ไม่ยากลำบากครับ
พอแล้ว
ในขั้นตอนนี้นะครับเราก็ใส่ถุงมือก่อนแล้วก็ทำการบีบ
ไม่เหล็กไฟ
เอ้ยผิดอันเดี๋ยวนี้ยังไม่เปิด
ฟินแอนด์สติล
ใส่ถุงมือแล้วก็ทำการบีบไอ้นี่ลงไป
ย้อมสีผมและทิ้งไว้10 นาที
โอเคตอนนี้เราก็จะมาเริ่มย้อมสีผมกันเลย
ลองเผาถ่าน
ตอนนี้เราก็ย้อมสีผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
ใช่